Mitsubishi Motor ประเทศไทยเปิดตัว All New Mitsubishi Triton ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม มีการเปลี่ยนแปลงระบบวิศวกรรมใหม่ทั้งหมด แต่ละรุ่นย่อยจะมีสเปคออปชั่นเป็นอย่างไรบ้าง และรุ่นไหนน่าใช้อย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปชมครับ มาเริ่มต้นที่เรื่องแรกนะครับ เรื่องของรุ่นย่อยและก็ราคา โดยตัว All New Mitsubishi Triton ตัว Double Cab สี่ ประตูจะมีทั้งหมด หก รุ่นย่อย โดยจะแบ่งเป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อ หนึ่ง รุ่นย่อย และตัวขับเคลื่อน สอง ล้อ อีก ห้า รุ่นย่อยนะครับ โดยรุ่นแรกนะครับ ตัว สองจุดสี่ Pro เกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาท ตัวถัดมาเป็น สองจุดสี่ Prime เกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท ตัว สองจุดสี่ Prime เกียร์ออโต้ หก สปีด ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ตัว สองจุดสี่ Ultra เกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ส่วนตัว Ultra เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ในส่วนของตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ มี หนึ่ง รุ่นย่อยนะครับ จะเป็นตัว สองจุดสี่ Prime เกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพัน บาท เรื่องที่สอง เรื่องของมิติตัวถัง All New Mitsubishi Triton ตัวใหม่นะครับ มีการปรับมิติตัวถังให้มีความยาว ความกว้างขึ้นมากกว่ารุ่นเดิมนะครับ โดยความยาวนะครับจะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ยาวกว่ารุ่นเดิมอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร กว้างขึ้นกว่าเดิมอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนความสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงนะครับยังมีความสูงเท่าเดิมอยู่ ส่วนระยะฐานล้อนะครับหรือว่า wheelbase อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ยาวขึ้นมากกว่ารุ่นเดิมถึง หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ส่วนระยะต่ำสุดจนถึงพื้นนะครับหรือว่า ground clearance ในรุ่น Double Cab นะครับจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งมิติตัวถังของตัว All New Triton ตัวใหม่นะครับก็จะใกล้เคียงกับตัว Toyota Hilux Revo นะครับแต่ยังมีมิติตัวถังนะครับที่เล็กกว่าตัว Ford Ranger นะครับ เรื่องที่สามนะครับเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ เครื่องยนต์ตัวแรกนะครับที่เปิดตัวมานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Mid Power นะครับซึ่งในอนาคตนะครับ Mitsubishi ประเทศไทยนะครับจะเปิดตัว Low Power แล้วก็ High Power ตามมานะครับ โดยในตัวเครื่องยนต์ที่เปิดตัวมาตอนนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร Turbo เป็น Mid Power เป็นดีเซล สี่ สูบ สิบหก วาล์วขนาด สองจุดสี่ ลิตร พ่วงกับตัวระบบเทอร์โบชาร์จกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ และเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนนะครับ สอง ล้อหลัง แล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Super Select โฟร์ Wheel Drive โดย All New Triton ตัวใหม่นะครับจะมาพร้อมกับตัว Active Yaw Control ด้วยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับในตัว Low Power และตัว High Power ที่จะตามมาในอนาคตนะครับ ตัว Low Power นะครับจะมีกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับ ส่วนในตัวดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ตัว High Power นะครับจะมีกำลังมากถึง สองร้อยสี่ แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดมากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งอันนี้นะครับต้องรอในรุ่นย่อยอื่นๆนะครับ เรื่องถัดมานะครับเรื่องของตัวแชสซีนะครับแล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับแชสซีของตัวไททันตัวใหม่นะครับจะได้แชสซีใหม่เป็น mega frame ขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งจะยืดฐานล้อนะครับเพิ่มขึ้นเป็น สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรซึ่งยาวกว่ารุ่นเดิมถึง หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับมีการพัฒนาปรับปรุงนะครับตัวเหล็กแรงดันยึดใหม่ทั้งหมดนะครับให้มีความใหญ่ขึ้นแข็งแรงมากขึ้นและก็น้ำหนักเบาลงนะครับ ส่วนของตัวระบบช่วงล่างนะครับด้านหน้านะครับจะได้เป็นอิสระปีกนกสองชั้น double wishbone พร้อมกับเหล็กกันโคลง มีการย้ายตำแหน่งนะครับจุดยึดปีกนกมาไว้ด้านบนพร้อมกับคอยสปริงแล้วก็โช้คอัพนะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับจะได้เป็นแบบแหนบซ้อนแผ่นนะครับ ส่วนระบบเบรกนะครับได้ดิสเบรกด้านหน้านะครับพร้อมกับคีบระบายความร้อนส่วนด้านหลังนะครับยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับ พวงมาลัยนะครับจะได้เป็นพวงมาลัย rack and pinion นะครับพร้อมกับตัว power ผ่อนแรง ส่วนในเรื่องของดีไซน์นะครับแล้วก็เรื่องของ Spec Option นะครับตัวนี้นะครับตัวใหม่ก็จัดเต็มให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับที่มาพร้อมกับดีไซน์กระจังหน้าใหม่นะครับดูมีความดุดันนะครับดูมีความเหลี่ยมสันมากยิ่งขึ้น ด้านหน้านะครับจะมาพร้อมกับชุดไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมกับ Daytime Running Light นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ด้านล่างมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ เส้นสายด้านข้างนะครับมีความดูบึกบึนนะครับจะมีเส้นสายนะครับบริเวณซุ้มล้อนะครับที่ดูค่อนข้างใหญ่นะครับโป่งออกมามาพร้อมกับตัวล้ออลลอยนะครับขนาด สิบแปด นิ้วใช้ยางขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวนะครับพร้อมกับเป็นแบบโครเมียม ส่วนด้านท้ายตัวรถนะครับมาพร้อมกับตัวชุดไฟท้ายแบบใหม่นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ได้สวยลงตัวเลยนะครับ ส่วนตัวฝาเปิดท้ายนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็กล้องมองหลังมาให้นะครับ มาดูกันต่อในส่วนของภายในของตัว Triton ตัวใหม่นี้นะครับ ภายในนะครับมาพร้อมกับการตกแต่งนะครับโทนสีดำนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับเป็นสามก้านหุ้มหนังดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยนะครับ ชุดหน้าจอมาตรวัดนะครับเป็นหน้าจออนาล็อกผสมกับตัวดิจิตอลนะครับ โดยจะเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลนะครับ เอ็ม ไอ ดี แบบ แอล ซี ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว ส่วนหน้าจอตรงกลางนะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะครับขนาด สิบ นิ้ว รองรับตัว Apple CarPlay Android Auto มาพร้อมกับลำโพง หก ตำแหน่งรอบคัน มีการติดตั้งนะครับตัวช่องชาร์จ ยู เอส บี นะครับ Type A และก็ Type C มาให้ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลังเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับถัดจากแผงแอร์ลงมานะครับก็จะมาพร้อมกับตัวช่องชาร์จไร้สายนะครับหรือว่า Wireless Charger ติดตั้งมาให้นะครับ ส่วน Control Unit Air นะครับถูกดีไซน์มาใหม่นะครับมีการแยกโซนนะครับซ้ายขวาสามารถปรับอุณหภูมิของฝั่งใครฝั่งมันได้นะครับ ส่วนการดีไซน์นะครับแผงแดชบอร์ดบริเวณอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวช่องแอร์หรือว่ากล่องเก็บของนะครับก็ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างเป็นเหลี่ยมสันนะครับดูบึกบึนนะครับ ส่วนคอนโซลเกียร์ตรงกลางนะครับจะมาพร้อมกับตัวเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับหรือว่าเกียร์ธรรมดาหก สปีด มาพร้อมกับตัวเบรกมือธรรมดาอยู่นะครับเป็นสายดึงไม่ได้เป็นแบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ ส่วนผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็เป็นจุดที่โดดเด่นของตัว Mitsubishi Triton ตั้งแต่รุ่นก่อนนะครับก็จะพร้อมกับเบาะนั่งนะครับที่สบายที่สุดในกลุ่มนะครับมีตัวช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับอยู่บริเวณฝ้าเพดานนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับถือว่าใส่มาให้ได้ค่อนข้างครบนะครับในกระบะไซส์พิกัดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับตั้งแต่ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับหรือว่าระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับลงทางลาดชันมีมาให้ครบ ส่วนระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับที่ใส่มาให้นะครับก็มีทั้งตัว Blind Spot นะครับเตือนจุดอับสายตานะครับหรือว่า Rear Cross Traffic Alert เตือนจุดอับขณะถอยหลัง หรือว่ามีปรับไฟสูงอัตโนมัติมาให้นะครับ Auto High Beam มีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงมาให้ มีระบบนะครับตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับเมื่อเหยียบคันเร่งผิด รวมถึงนะครับมีระบบเตือนนะครับขณะเปลี่ยนช่องจราจรนะครับหรือว่า แอล ซี เอ นะครับ ส่วนถุงลมนิรภัยนะครับมีมาให้ทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งรอบคัน มีกล้องรอบคันมาให้ สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าด้านหลังใส่มาให้ครบ นอกจากนั้นนะครับในรุ่นนี้ก็มีตัว Active Yaw Control นะครับระบบควบคุมนะครับเมื่อขณะเข้าโค้ง แต่ว่าในล็อตแรกนะครับของตัว Triton นะครับยังไม่มีใส่ตัว Adaptive Cruise Control มาให้นะครับคงต้องรอเป็นรุ่นถัดไปนะครับหรือว่าในล็อตสองนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของสีตัวถังภายนอกนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมดสี่สีก็จะมีสีขาว Diamond White สีเงิน Black Silver สีเทา Graphite Grey และสีดำ Jet Black นะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว All New Mitsubishi Triton รุ่นย่อยตัว Double Cab สี่ ประตูนะครับซึ่งมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ แปดแสนสองหมื่น บาท จนไปจบที่รุ่น สองจุดสี่ Ultra เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจะมีรุ่นย่อยเดียวนะครับเป็นตัว สองจุดสี่ Prime นะครับเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งถือว่า Mitsubishi ครั้งนี้นะครับจัดเต็มให้เลยนะครับสำหรับดีไซน์นะครับก็แล้วแต่บุคคลนะครับบางคนก็บอกว่าสวยบางคนก็บอกว่าไม่สวยนะครับอันนี้เพื่อนๆให้ความเห็นกันที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับและถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ